ไปค่ะ ไปค่ะท่าของเธอ
เออ กายกาย
เหรอ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องกายถามแล้วก็แต่ว่ามองข้างหน้านะคะพี่แป้ง
ได้ค่ะ
กายถามเห็นใช่ไหม
อ่ะผู้บริหารครับพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็ทางเลนะคะ ก็อยากจะชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้ม แล้วก็มาร่วมกันแชร์ความ joy นะคะ ออกไปเยอะๆกันนะคะ กับแคมเปญ LaysSmileYourway นะคะ ยิ้มเลใน way คุณค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ แคมเปญเราพิเศษมากๆเลยค่ะ ก็คือว่าเรามีการ launch นะคะ packaging design นะคะ หน้ายิ้มของเลนะคะ ซึ่งเราออกดีไซน์มาทั้งหมดถึง สามสิบสอง ดีไซน์เลยนะคะ และเพื่อจะสร้างความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ
ดี
เรามีการนำเอา เอ ไอ Technology นะคะ มาช่วยสร้าง Create เอ ไอ Filter นะคะ ให้ทุกคนสามารถสร้างรอยยิ้มในแบบของตัวเองได้มากมายหลายสไตล์กันเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถ add emoji นะคะ add ข้อความน่ารักน่ารักส่งต่อให้กันได้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมสนุกกับเลได้ง่ายๆเลยค่ะ แค่สแกน คิว อาร์ Code หน้าซองเลนะคะ ก็สามารถร่วมสนุกกับแคมเปญยิ้มเลใน way คุณได้แล้วค่ะ
ความพิเศษของกิจกรรมในวันนี้ล่ะ
โอเค ความพิเศษของกิจกรรมยิ้มเลใน way คุณนะคะ ก็คือว่าเราจะมีการรวบรวมเอารอยยิ้มนะคะของคนไทยนะคะ ไปแชร์สู่ชาวโลกเลยนะคะ ซึ่งเรานะคะจะนำไปแชร์นะคะในเมืองต่างๆ มากมายนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์อย่างตึก Times Square ในนิวยอร์กนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำรอยยิ้มของคนไทยแชร์ไปทั่วโลกกันด้วยกันนะคะ
อ่ะพีพีบ้างครับผมความรู้สึกครับวันนี้ฮะ
พี่ไม่ใช่ เอ ไอ นะ
เอ๊ะ
อันนี้ตัวจริง ก็
เออ
รู้สึกดีใจครับผม ก็อยู่ครอบอยู่กับครอบครัวเลมาสักพักหนึ่งแล้วครับผม แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่แบบว่าเลได้ launch แคมเปญนี้ครับผม ยิ้มเลใน way คุณนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนไปเล่นกันด้วยนะครับ ตัวจริงจริง ๆ ตัวพีเองก็ไปแอบไปเล่นมาแล้ว มันจะเป็นแบบว่าสแกนเข้าแอปครับผม แล้วก็แบบว่า generate หน้าเราผ่าน เอ ไอ เนี่ยแหละครับผม เป็นการยิ้มแบบในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ character ครับผม อยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ครับ
ปกติพีพีกับเลเป็นคนกันยังไงบ้างแบบเคยกิน
ทุกรสชาติครับผม จริง ๆ เป็นมาตั้งแต่แบบว่า สี่ ปีที่แล้วสี่
สี่ปีแล้วค่ะ
ปีแล้วครับผมที่อยู่กับ Lay's มาครับผมได้ลองครบทุกรสชาติเลย ล่าสุดก็เพิ่ง launch ไปเป็นตัว Hot and Spicy ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็น Lay's Stax หรือว่าจริง ๆ จะเป็น Lay's แบบ original ที่ทุกคนชอบกันก็มีหมดแน่นอนครับผม และยังมีให้เลือกอีกหลายรสชาติมากๆเลยครับ
อ่ะสุดท้ายครับฝากเชิญชวนเลแล้วก็กิจกรรมดีๆของทางด้วย
ได้ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ ทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมเป็นตัว
ไป
เอ ไอ generate นะครับผม LaysSmileYourway ยิ้มเลใน way คุณครับ
ค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว insert นิดนึงค่ะพี่แป้ง
ขอขอถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป
ได้เลยค่ะ
กล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ดีก็เอาเรื่องของรายการ แล้วก็ที่ ไป
ค่ะ
ข้างหลังค่ะ เรื่องคอนเสิร์ต ได้ยินเสียง
ค่ะ
ได้ยินเสียง
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณ
ได้
โอเค
ค่
ขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณค่ะพี่แป้ง
ะ
คุณ
น้องพีพี
โฆษณา
ครับ
อยู่ก่อนค่ะ
พอดอาจจะไปซีแอล
แก้วเหรอ
ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะเรื่องตัว
ยิ้มแบบตัวร้าย
พี่หนุ่มนั่นแก้ว